อันนี้คืออะไรครับ
รถแลนครับมามาให้รถแลน
อ๋อ
จะไปดูก่อนไหมครับ
ดูก่อนครับดูก่อนเอ้ยเดี๋ยวคิวคุยต่อเลยเดี๋ยวผมมาแป๊บนึง ให้ผมนั่งใช่ไหมครับ อุ้ย อุ้ย เอาเรื่อง จะไปเหรอครับจะไปด้วยเหรอ
เรื่องความเร็วอะครับ
อ๋อให้ลองใช่ไหม
อาจอาจจะมีการปรับเปลี่ยนใช่ครับส่วนกับของแต่งจะมีได้หลังรีครับ
อุ้ยแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่คือแต่งมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
แล้วเสียงอะไรวะเนี่ย
ไอ้สไอ้สองคันนี้เหรอสองคันนี้รถแจกครับ
ใช่ครับ ฮะ
รถแจก
เอาดี
ของแก๊งขึ้นใหม่ครับสองคันนี้
เฮ้ย ขอเอ้ยเดี๋ยวลองไอ้นี่ก่อนลดน้ำมันก่อน ปลดปลดล็อกให้หน่อยครับปลดล็อกให้หน่อย ขอบคุณครับ ใครเขาดูดกัญชาเฮ้ยมึงหยุดหยุดดูดกัญชาก่อนดิ อุ้ย อุ้ย อุ้ยรถสวัสดิการเหรอเนี่ยเอาดีๆกูถามจริง โหลั่นจัดเลยนะคันเนี้ย โห โอ้โห เลี้ยวคมไปหัวหน้า อุ้ย เอ้ยไม่น่าเกลียดนะ แต่ผมไม่ได้บู๊อย่างบู๊ไม่เป็นนะบู๊อุ้ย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  เอาแค่นี้ก็พอเอาแค่นี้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 พอ เอาแค่นี้พอเอาน้ำจิ้มน้ำจิ้มเรียกน้ำจิ้มก็พอบูทเมื่อกี้ขึ้นสี่ร้อยนะครับถ้าผมบูทต่อนี่คือสี่ห้าร้อยนะครับ แต่บูทไม่ค่อยเป็นไงก็เลยแบบนี่หน่อย อ๋อเอ้ยเอา เอาเจออะไรเอาไปไปไหนครับ ไปครับมาขึ้นมาขึ้นมาเถอะครับมาเดี๋ยวผมไปส่งมา แต่ละวัน
ขอบคุณนะพี่ชาย
โหครับผม โอ้ยขับเป็นผมบอกเลยโหดครับนะครับ ไต่ขอบเหรอได้แล้วเอ้ยไต่ได้ไต่ได้เนี่ยเดี๋ยวนะ ไม่ลองไม่ลองเยอะครับลองไม่ลองเยอะเนี่ยลองไต่กำแพงดูเดี๋ยวก็รู้ว่าไต่ได้ไม่ได้ ได้ได้ได้นี่ได้ร้อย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 รถที่นี่ไต่ได้ทุกคันครับรถไฟฟ้ายันรถไฟฟ้า ที่นี่ทำรถโหดมากครับผมบอกเลย ลองลองเลยครับดูขอลองไฟฟ้าหน่อยครับ ขอบคุณครับ วินี่รถสี่ไฟฟ้าพระเจ้า โห คือหล่อแอคอะคือแอคอะ แอคอะ เสี่ยวมี่อะ โห ไต่ได้ปะล่ะดูคุณดูคุณไม่เคยเห็นรถไฟฟ้าที่ไหนไต่ได้ใช่ปะแต่ที่นี่ทำได้ ลั่นจัดอะ อันนี้ก็แตะแตะนะแตะนิดเดียวดู โหลั่นไปสวัสดิการใหม่มึงลั่นไปตอนกูอยู่นี่ได้ละกล่องตีร้อยอันคริปโตไนท์หนึ่งร้อยเม็ด ดูสภาพยุคนี้พระเจ้า ลบเลยครับได้แล้วครับเดี๋ยวขอลองรถกระดาษกัน พูดแต่เสียงมันเท่มากเลยอะคันเนี้ย เดี๋ยวลองเนินนี่ครับรถแลนด์เดี๋ยวลองเนินนี่ลองเนินนี่ เนินนี้ผมไม่ค่อยเซียนนะต้องเป็นเนินนู้น ต้องเนินอุ้ย นี่ไม่ได้บูทนะเนี่ย ต้องลองเนินหน้าครับเนินที่ผมชอบบูทรถเฟอร์รี่อะ อุ้ยรถมันดูดพื้นด้วยคันเนี้ย โหเรียบร้อยน้องแค่นี้พอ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 เดี๋ยวเราเพิ่มต้นหน่อยเดี๋ยวเราเพิ่มต้นหน่อยเดี๋ยวเราเพิ่มต้นหน่อย แค่นี้พอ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  แค่นี้พอ แต่เขาต้องใช้ความพยายามหน่อย เพราะรถมันค่อนข้างที่จะเกาะถนนอยู่ นิดนึง ต้องใช้ความพยายามในการขับแต่ว่าเล่นถนนดีเอ้ยแต่เหินดีนะครับเหินเหินน้ำหนักดีเลย เดี๋ยวต้องปรับแบบให้มันดูดพื้นกว่านี้เดี๋ยวบอกเขาเดี๋ยวบอกการครับ แต่มันพิ้วอยู่นะคันนี้แบบหล่อเลย เดี๋ยวเขาปรับให้เอาเดี๋ยวปรับให้อันนี้เอามาโชว์ลายเฉยมั้ง อุ้ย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  อุ้ยรถดูดจัดเลยถ้าอยู่บนถนนอะ แค่นี้พอแค่นี้พอแค่นี้พอน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มแค่นี้พอ โหหล่อเกินรถสีหล่อเกินเดี๋ยวคันนี้ต้องเพิ่มเนี่ยครับเพิ่มต้นแล้วก็ให้มันแบบติดพื้นกว่านี้หน่อยครับมันยังนี่อยู่เลย อ้าวเดี๋ยวครับ รู้เรื่อง ทำให้มัน smooth อะครับสมดุลกว่านี้สมดุลกว่านี้นิดนึง อ่ะหูดับอ่ะ เหรอครับ
แล้วครับ เออว่าไงครับ
เดี๋ยว ต้องต้องเพิ่มต้นกับไอ้เนี่ยครับไอ้
ต้น
น้ำหนักของรถที่มันต้องดูดพื้นกว่านี้เพราะอันนี้มันยังเหินๆอยู่นิดนึง
ไอ้พวกเหยียบเหยียบเหยียบพื้นหญ้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่ มันยังลอยอยู่มันยังเด้งอยู่ เฮ้ยนี่รถอ๋อรถเยอะขอไม่ขับแล้วกันเดี๋ยวเขาร้องว่าเอ้ยรถที่หนึ่งมึงมาขับได้ไงอะไรเงี้ยให้ให้ให้เขาลองขับเองแล้วนะ แต่เท่อยู่ ลบลบเลยไหมครับ วันนี้
ได้ครับเดี๋ยวผมให้ให้รถเลย
โอเคครับ ใช่ผมไม่อยากยุ่ง แล้วคันนี้ของของคันเนี่ยของของคันไอ้สองคันเนี่ยลองลองปรับให้มันสมดุลกว่านี้นะครับผมว่ามันยังดีได้ดีกว่านี้นิดนึงอีกนิดนึง ลองดูครับลองดู
ได้ครับได้เรียบรถเรียบร้อยแล้วครับลองไปพาวดูครับ
ขอบคุณครับฮะ